ดีครับวันนี้ผมนัสซ่า หรือเพจทำตามคำขอวันนี้จะมาอ่านเรื่อง อ่านมังงะเรื่อง เทพเจ้าผู้สร้างการ์ดตอนที่สองนะครับ โลกนี้มันเต็มไป ด้วยพลังระหว่างโลกและสวรรค์ นั่นหมายความว่ามีศาสตร์การฝึก ตนเป็นพันแขนง This is man romance ฮ่า ฮ่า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  ฮ่า ฮึ ฮึฮึ บางคนก็ชอบ เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้ เริ่มแล้วและเริ่มร่ายมนต์ ยา นักสร้างการ์ดนั้นเป็นเพียงอาชีพเสริม พวกเขา จะรวมความสามารถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมโนภาพหรือภาพหลอมและอื่นๆ และ การรวมการ์ดเปล่า สามารถสร้างการ์ดขึ้นดังอย่างง่ายดาย พวกนักสร้างการ์ดแข็งแกร่งมากพอพวกเขาจะสามารถรวมทุกสิ่งในโลกใบนี้ได้ หากนักสร้างการ์ดแข็งแกร่งมากพอ พวกเขาจะ รวมทุกสิ่งบนโลกใบนี้ได้ นี่มันการ์ดดั้งเดิมนี่ การ์ดดั้งเดิมที่จะถูกพบโดยเหล่านักสร้างการ์ด การใช้การ์ดนี้สามารถรวมพลังที่ต่ำกว่าการ์ดใบนี้ได้ จากนั้นก็เริ่มจั่วความสามารถแก่การ์ดได้ ไม่ใช่ว่ามันคืออันเดียวกับแผ่นซีดีหรอกเหรอ พวกเพื่อนร่วมงานอย่างนั้นเหรอ ยังไงซะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจนี้อยู่แล้ว เทคโนโลยีที่ทำการ์ดที่เสี่ยวหลู่หมิงชำนาญดูเหมือนจะทำได้แค่ พลังหนึ่งดาวเอง อย่างน้อยก็มีพลังแหละนะ ดูเหมือนว่าจะเป็นกำลังภายใน ถ้าเราเชี่ยวชาญเรื่องสิ่งนี้ ก็เหมือนเราชำนาญพวกพื้นฐานด้วยสินะ ไม่เลวนี่ นี่มันจุดเริ่มต้นของผู้แข็งแกร่ง หลังจากที่เสี่ยวหลู่หมิงมาที่เมืองนี้ได้ไม่นาน พี่สาวของของเขาก็มาเยี่ยมเขา เสี่ยวหลู่หมิงกลัวมาก เพื่อติเพื่อที่จะรักษาเกียรติอันน้อยนิดต่อหน้าพี่ของพี่สาวของเขาเอง เสี่ยวหลู่หมิงได้ทำการกู้ยืมและเปิดร้านการ์ดแล้วกลายเป็นเถ้าแก่น้อย ดอกเบี้ยแพงชิบ มือถือมือถือ มือถืออยู่ไหนแล้วเนี่ย เจอสักที รหัสผ่านโอ้ เราใช้ลายนิ้วมือก็ได้นี่หว่า การยืมเงิน การยืมเงินขอบิลของฉันต้องจ่ายทั้งหมด หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านพันล้าน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ด สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดแสน เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย เก้าสิบเก้าไม่มีรายรับบิลที่รอจ่ายหยวน สอง หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบห้าชำระหนี้วันที่สิบเดือนมิถุนายน เดือนนี้มีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดบิล วันชำระหนี้ ศูนย์จุดห้าจุดหนึ่งถึง ศูนย์ห้าจุดสามหนึ่ง สิบหกพฤศจิกายนสิบหกพฤษภาคมจ่ายก่อนหรือผ่อนส่งเชี่ยอะไรวะเนี่ย กลายเป็นว่าอีตาคนนี้ใช้เงิน ไปเพื่อ ไปมือเติบเพื่อเปิดร้านค้า ไม่เคยเห็นเงินเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย อ่าเดี๋ยวนะสงสัยเจ้านี่จะให้เราจำนองแหงเลย มีอะไรจำนองได้บ้างนะ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย มนุษย์ต่างดาวดูดีแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า จบตอนที่สอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ใน อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณครับ